เรื่องราวสยองขวัญนี้เป็นเรื่องราวของทีมกระโดดเชือกชื่อดังทีมนี้ครับ สมาชิกหนึ่งคนในทีมได้เสียชีวิตกระทันหันก่อนการแข่งขันเพียงไม่กี่วัน แต่กลับมีคนเห็นผู้ตายเข้ามาร่วมแข่งขันในรายการนี้ พร้อมทั้งร่วมถ่ายภาพความสำเร็จภาพนี้ด้วยกันครับ
ผมเชื่อ 100% ครับ เพราะว่าผมยังเห็นเลยวันนั้น และไม่ใช่เพราะผมมโนเด็กในทีมทุกคนก็เจอแบบเดียวกัน ก็เห็นแบบเดียวกัน ผมว่าที่ร้อยตรีสิทธิพันธ์สว่างสังวานผู้ฝึกสอนทีมกระโดดเชือกแชมป์ประเทศไทยทีม To Be Number One ชลบุรี เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้วนะครับ มีนักกีฬาของเราคนหนึ่งในทีมนะครับ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ระหว่างการเดินทางกลับบ้านก่อนที่จะมาซ้อมกีฬาในช่วงเย็น ซึ่งวันนั้นครับเป็นวันจันทร์ นักศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้องเดินทางกลับบ้านในช่วงเวลาบ่าย 2:20 นะครับ วันนั้นเกิดฝนตกหนัก นักเรียนบางคนนะครับ ก็รีบที่จะกลับบ้านสแกนบัตรแล้วก็รีบจะขับรถบึ่งกลับบ้านด้วยความรีบครับ ตามธรรมดาสัญชาตญาณของเด็กครับ อยากจะรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ระหว่างทางที่เด็กกลับบ้าน ซึ่งฝนยิ่งตกหนัก ปรากฏว่ากลางถนนมีรถกระบะ1คันเกิดอุบัติเหตุเสียหลักอยู่กลางถนนทำให้รถกระบะอีก2คันที่วิ่งตามมาเกิดเฉี่ยวชนกัน รถของน้องนั้นครับเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งออกจากวิทยาลัยได้ไม่ถึง500 เมตร คันแรกเห็นเหตุการณ์เบี่ยงซ้าย คันที่2เบี่ยงขวา คันที่3ซึ่งเป็นของน้องซึ่งเกิดเหตุระยะประชิดตัวทำให้น้องเบรกกระทันหัน เบี่ยงรถออกซ้ายเพื่อจะหลบ ระหว่างนั้นรถพ้นแต่ตัวน้องไม่พ้น หน้าอกของน้องกระแทกกับท้ายรถคันสุดท้าย รถกลิ้งกลางถนน น้องตีลังกาอยู่กลางถนน จนกระทั่งทีมงานกู้ภัยได้พาน้องส่งโรงพยาบาลแหลมฉบัง ระหว่างการนำส่งโรงพยาบาล เพื่อนๆของเขาได้บอกว่า ต้าหยุดหายใจไปครั้งหนึ่ง ระหว่างทางบนรถ เขาก็ยังคงปั๊มหัวใจช่วยชีวิต ด้วยความเชื่อครับ น้องผมเคยประสบอุบัติเหตุ ก็คิดว่าน้องต้าน่าจะไม่เป็นอะไรมาก กระดูกหักแขนหักเรื่องธรรมดา อุบัติเหตุ แต่ผมไม่คิดเลยว่า วันนั้นเวลาประมาณ 2 ทุ่มโดยเฉลี่ย น้องต้าจากพวกเราไปอย่างสงบ ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้ทุกคนในทีมช็อกมาก และเหตุการณ์หลังจากนั้น คืนนั้นครับ น้องหนึ่งคน ที่เป็นเพื่อนสนิทกับเขา เขาบอกว่าต้ามาหา ต้ามาขอโทษ ประกอบกับเมื่อตอนเย็นที่ต้าเกิดอุบัติเหตุ ที่บ้านของต้ามีเด็กเล็กๆอยู่อีกคนนึงเป็นหลานของต้าเอง เด็กคนนั้นเห็นว่าพี่ต้ามาถึงบ้านแล้ว แต่พี่ต้าไม่ยอมเข้าบ้าน ก็เลยบอกคนในบ้านพี่ต้ามาแล้วพี่ต้ามาแล้ว บอกอยู่ตั้งหลายรอบคนในบ้านก็ออกมาดูก็ไม่เห็น หลังจากนั้นครับเรามีการแข่งขัน คัดภาค ของกีฬากระโดดเชือก วันซ้อมใหญ่ก่อนการแข่งขัน เราย้ายเข้าไปซ้อมในสตูดิโอ สตูดิโอนี้ครับจะมีสวิตช์ไฟอยู่2ตำแหน่ง ตำแหน่งไฟหน้าห้องประชุมกับหลังห้องประชุม หน้าห้องประชุมนั้นเป็นสวิตช์2ตัวปิดไฟ2 step หลังห้องปิดไฟ2 step เราเลิกซ้อมตามปกติ สั่งเก็บเชือกสั่ง safe bag เพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน ระหว่างที่เราเก็บของเดินทางมาด้านหน้าประตูเพื่อจะออกทางประตูหน้าแล้วปิดประตู ไฟห้องข้างหลังยังไม่มีใครปิดสวิตช์ก็ดับลงทั้ง2สวิตช์ดับไปครึ่งห้อง น้องๆในทีมหลายๆคนมองหน้ากัน ผมบอกว่าต้าปิดไฟให้ก็กลับบ้านกัน แล้วบอกว่าพรุ่งนี้วันแข่ง ต้าไปด้วยกันนะ ซึ่งวันแข่งของผมวันนั้นเป็นวันคัดภาค ตรงกับวันที่ต้องเผาศพน้องต้า ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ทางบ้านครับที่อุตรดิตถ์ คนที่เป็นพ่อหมอใหญ่บอกว่า น้องต้าไม่ได้กลับมาที่อุตรดิตถ์นะ น้องต้าอยู่กับทีมที่ชลบุรีอยู่กับเพื่อนๆเราหลายคนก็คิดว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์จากหลายคนเห็นที่เขาพูดกัน มันเป็นรอบแข่ง speed น้องต้าเป็นนักกีฬาตัวเต็งต้องลง speed แต่วันนั้นเราแจ้งเปลี่ยนตัวไปแล้ว แต่เด็กที่นั่งบนอัฒจันทร์ข้างๆโรงเรียนเรา เห็น แล้วทักว่า ครูแบงค์จะเก่งไปไหนดูสิพี่ต้า speed ได้เร็วมากเลย ซึ่งตอนนั้นจะมีแค่เด็กในกลุ่มที่เป็นแฟน page Facebook พวกเราถึงจะรู้ว่าพี่ต้าเสียชีวิต เราคิดว่าน้องคงจำผิดคนน่ะไม่ใช่พี่ต้าหรอกหน้าอาจจะแบบว่าคล้ายๆกันน้องอาจจะยังไม่รู้จำได้แต่พี่ต้า แต่พอพวกผมลงแข่งขันตัวผมเองลงแข่งขันในรายการ Double Dutch Freestyle ผมยืนอยู่ในสนาม แล้วผมมองมาบนอัฒจันทร์ เด็กๆในทีมนั่งรอถ่ายวิดีโอนั่งเล่นกันบนอัฒจันทร์ แวบแรกแวบเดียวผมเห็นน้องต้า นั่งบนอัฒจันทร์พอหันมาอีกทีน้องต้าหายไปแล้ว ซึ่งทำให้รู้ว่า น้องต้ายังอยู่ในสนามกับเรา ตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายแล้ว ตามกำหนดการน้องต้าต้องเผา4 โมงเย็น และเหตุการณ์ที่ยิ่งกว่านั้นคือ ตอนที่เราถ่ายรูปตอนจบงานซึ่งเราก็เป็นไปตามคาดเราได้แชมป์ภาคตะวันออกทุกคน หนึ่งในนั้น เราจะต้องถ่ายภาพตอนจบกับเหรียญรางวัลกับทุกคนในทีมพร้อมถือป้ายทีม โดยไม่ได้นัดหมายครับทุกคนไปยืนถ่ายภาพบน แท่นรับเหรียญ แล้วมันเหลือตำแหน่งหนึ่งในภาพถ่าย ซึ่งเป็นตำแหน่งของเขาโดยว่าไม่มีใครเว้นไว้ให้อะไรโดยประการใด ซึ่งเรามาประมวลภาพตอนหลังก็ใช่ สำหรับเรื่องรูปถ่ายครับมันเป็นเวลาที่เราสำเร็จงานเนี่ยจบงานเราจะถ่ายรูปรวมกันเพราะเราจะเอารูปเนี่ยไปโชว์เวลาเราไปโชว์งานต่างๆหรือว่าไปที่ต่างๆเนี่ย ทุกคนก็จะจัดไปใครจะตัวสูงตัวต่ำก็จะไปยืนบนแท่นรับเหรียญ3รางวัลเด็กทั้งหมด19คนก็จะถ่ายรูปรวมกันยืนกันหน้าสลอนชูเหรียญชูอะไรกัน มีเด็กคนหนึ่งชื่อน้องออฟเขาบอกว่าต้าเหรียญเนี้ยทำให้มึงนะ ทำเห็นไหมพวกทำให้มึงได้แล้ว แล้วตอนถ่ายรูปสุดท้าย ต้าก็มายืนถ่ายรูปกับเราโดยหนึ่งตำแหน่งที่ยืนของต้า ก็คือเราทุกคน happy หมดรวมถึงต้าด้วยผมเชื่อว่าอย่างนี้ เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย น้องๆหลายคนก็เจอคนละรูปแบบบางทีครับเครื่องเสียงเราอ่ะเป็นเครื่องเสียงสนาม บางทีมันก็ติดเองบางทีก็ดับเอง เหมือนกับว่าพอสั่งคัดปุ๊บมันก็จะตัดเองโดยอัตโนมัติโดยที่ว่าไม่มีใครจะไปถึงมัน นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย หน้าห้องประชุม ที่ผมซ้อมมาเป็นห้องประชุมเป็นห้องสตูดิโอ บางครั้งเนี่ยเราซ้อมมาในห้องพอเราพักก็ได้ยินเสียงเชือกฟาดพื้น ผมก็นั่งมองหน้ากับน้องๆหลายๆคน เป็นแบบนี้ประจำครับ โดยที่ว่าทุกคนไม่มีใครหยิบเชือกขึ้นมากระโดด เพราะในการซ้อมเนี่ยกีฬาเนี่ยค่อนข้างเหนื่อย ใช้ทักษะสูง แล้วก็ใช้ power สูง พอสั่งพักทุกคนจะทิ้งเชือกเลยแล้วก็นั่งพึงเอกเขนกกัน ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบเราก็ตกใจอยู่ และที่หนักสุดครับ ที่บ้านน้องต้า คุณแม่เขาบอกว่าน้องต้า ก็ยังเหมือนอยู่ในบ้านใช้ชีวิตปกติธรรมดา จนกระทั่งวันหนึ่งน้าเขาเจอ ต้าจะนอนอยู่กับน้าผู้ชายคนหนึ่ง ที่บ้านเขา แล้ววันนั้นมีญาติอีกคนหนึ่งมา ก็มานอนกับน้าคนนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งเตียงของต้า ก็นอนกันนอนด้วยนะ เขารู้สึกว่ามีคนมาแทรกระหว่างกลางเขาสองคน ด้วยความรำคาญมาแทรกทำไมอะไรยังไงก็ลุกขึ้นแล้วมองลืมตามอง ปรากฏว่าเขาเห็นหลานชายของเขาอะมาแทรกตัวลงนอนระหว่างกลาง ตอนนั้นเป็นเวลาตี 3เขาลุกขึ้นอาบน้ำกับรีบกลับบ้านเขาเลยทันที ทำให้หลายๆคนได้รู้ว่า น้องต้าก็ยังอยู่ จนถึงทุกวันนี้ครับ พวกเราก็รำลึกถึงน้องต้าเสมอ ก็ อยากจะบอกว่า ให้น้องอะ ไปสู่สุคติ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรเกิดที่ไหน ขอให้ต้ามาบอก ทุกคนรวมถึงผมคุณพ่อคุณแม่ ยังรักและคิดถึงต้าอยู่เสมอ
ความผิดปกติของภาพนี้ คือพื้นที่ว่างที่ทางทีมบังเอิญเว้นไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ ประกอบกับการมีคนเห็นวิญญาณของน้องต้าเข้ามาร่วมกระโดดเชือกในวันนั้น คุณผู้ชมลองดูภาพตรงนี้อีกทีนะครับ และช่วยบอกผมที ว่าคุณผู้ชมเห็นอะไร
เราก็ กลัวแต่เราก็ยังจ้องเขาอยู่อย่างนั้นคือทำอะไรไม่ได้ทำตัวไม่ถูกเลย มันกลัวจนเหมือนแบบอยากจะร้องไห้ออกมาค่ะแต่แบบว่าด้วยความที่เรากลัวมากถึงแบบว่าเราจะร้องไห้แต่มันก็ร้องไม่ออกอะพยายามทำอะไรก็ทำไม่ได้แบบว่าจะส่งเสียงก็ไม่ได้เหมือนมันเกร็งไปหมดทั้งตัว แล้วสักพักหนึ่ง เขาก็ เอื้อมมือมาก็เห็นเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะเป็นร่างสีขาวหมดทั้งร่างเลย ผิวเขาดูซีดซีดเซียวหมดเลย